สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนพี่น้อง พามาเที่ยววัด พามาเที่ยววัด พามาดูปลา อุ้ย แดดส่องทางนี้ แดดส่อง แดดส่องจังเลย แดดส่องจังเลย นี่ เดี๋ยวสิเอาขนมมาหว่านให้ปลา อุ้ย เชฟ เห็นไหม นั่นปลามันเริ่มมาแล้ว เห็นไหม ปลา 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 ลงไปบ่ได้พี่น้อง คาหลาน เห็นไหมนั่นนะ ปลามาแล้ว ปลามาแล้ว ปลาเพิ่นเอามาปล่อยพี่น้อง ศาลากลางน้ำ งามงาม เดินพ่นพ่นปลา เดี๋ยวปลามา เดี๋ยวปลามาลูก เดี๋ยวเชฟเห็นไหมนั่น พ่นพ่น มันไอ้สั้นโพด บ่กล้าลงพี่น้องเอ้ย คาหลานหน่อย ปลามันบ่ทันได้มา มาได้กิน พ่นพ่นปลา ให้ปลา ให้ปลา ปลาเริ่มมาแล้ว ปลามายัง ปลามายัง ปลาหลายหลายอยู่นี่ มันบ่ทันได้นี่ เพราะว่าท่านี่ คนตักน้ำจากหนังกวนมันเนาะ มันก็มายากพี่น้อง มายากแน่จักหน่อย เบิ่ง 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 พุ่น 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 เบิ่งปลา เบิ่งปลาพุ่น พุ่น มันเริ่มมาแล้ว ปลามาเริ่มมาแล้ว ปลาเริ่มมาแล้ว พุ่น เห็นปะ พุ่น มาแล้ว เริ่มมาแล้ว เห็นไหม เห็นไหม ปลาเริ่มมาแล้ว โอ้โห ปลาตัวใหญ่เด้ ปลาคนเอามาปล่อยเนาะพี่น้อง คนเอามาปล่อย แต่ว่าพวกเขาเจ้าเอามาทำบุญเนาะ เอามาปล่อย ปลาอยู่วัดก็บ่มีผู้กล้ากินคือว่า เห็นไหม โอ้ย ปลาเยอะแยะเลย ศาลากลางน้ำวัดบ้านสระบัว ตำบลน้ำคำ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด บ้านอยู่บ้านจ้อก้อเด้อพี่น้อง สิมเพิ่น สิมเพิ่นคือว่า เขาเรียกอีหยังกันล่ะศาลากลางน้ำคือว่าสิมนะบ้านตุข่อยเอิ้นสิมเนาะ เห็นไหมปลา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  นี่ กล้องก็สิว่าอันนี้ปานใดเด้อพี่น้อง มีหลานหน่อยปัดอยู่ พูนนะปลาพูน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 ตัวปลาดิพูนนู่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพูนพูนมันขนมหมดไว้โพดเพื่อสิล่อมันมาเนาะพี่น้องเพื่อสิล่อเพิ่นมาเนาะหมดแล้วปลาก็มากินหมดแล้ว ขนมหน่อยไป ศาลากลางน้ำงามบ่พี่น้อง ปลาหลายหลายแต่ว่ามันขนมหมดก่อนมันมาสาโพด